สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้พามาดูว่านตัวหนึ่งที่มีการเรียกว่านมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ กว่าๆหรืออาจจะก่อนหน้านั้น แต่ก็น่าแปลกว่าจนถึงปัจจุบันน่ะแทบจะไม่มีใครเรียกต้นนี้ว่าเป็นว่านเลย ก็จะไปจัดอยู่ในกลุ่มไม้มงคลเฉยๆ โดย แทบไม่มีใครรู้ชื่อที่มีการตั้ง ขึ้นมาในวงการว่าน คือเราไม่ไม่รู้ว่า มันเป็นว่านของคนไทยหรือของคนจีนที่เพิ่งเอามาตั้งชื่อเนาะ แต่ว่าฟังจากชื่อเราก็ คงจะ พอทราบที่มาที่ไปของเขาแหละ ว่านต้นนี้ก็คือต้นเศรษฐีนิตยาหรือว่าเราจะรู้จักกันดีมากในชื่อของ ต้นกวนอิมนะคะ ซึ่งมีมากมายหลายแบบในท้องตลาดแล้วก็ทำกันได้สวยมากๆ ทำเป็นรูปแจกันบ้าง เป็นรูปมัดเป็นกลุ่มๆบ้าง ปลูกง่ายขยายพันธุ์ง่ายตัดชำง่าย นะคะ แล้วก็เป็นที่รู้จักคุ้นเคยกันมานานละ ปลูกแบบน้ำก็ได้ ปลูกแบบดินก็ได้ เอามัดรวมๆกันแช่น้ำไว้เฉยๆ เขาก็ยังงอกงาม ดีนะคะ ก็เป็นว่านที่ ในร้านขายต้นไม้ต่างๆ ก็จะมีให้เห็นวางขายกันอยู่เป็นประจำนะคะ ว่านตัวเนี้ย ในวงการว่านจะเรียกเขาว่าเศรษฐีนิตยา บรรยายเอาไว้ว่าอันนี้จะอยู่ในหนังสือร้อยแปดมหัศจรรย์เล่มสามนะคะร้อยแปดว่านมหัศจรรย์เล่มสาม มีทั้งใบลายเขียวสลับขาว อืม คุ้นอยู่เนาะ แต่ว่าที่เรามีอยู่ตอนนี้เป็นเขียวแก่เขียวอ่อน แล้วก็เป็นเขียวล้วน แต่เขียวสลับขาวเนี่ยเห็นบ่อยเนาะเพื่อนๆ เขาบอกว่า เช่นเดียวกันกับว่านวาสนาสรุปแล้วมีสองชนิดต้นขึ้นตรง ใบคล้ายว่านเศรษฐีเรือนกลาง หรือเศรษฐีเรือนนอกแต่สั้นและใบกว้างกว่า คล้ายไหม ถามเราเราว่าคล้ายเพชรนารายณ์ คุณประโยชน์นะคะ ปลูกในกระถางสวยๆ เป็นกระถางลายคราม ไว้ประดับห้องทั้งคนจีนคนไทยนิยมปลูกกันมาก เพราะมีสรรพคุณทางเสี่ยงทาย โชควาสนาในอนาคตของผู้ปลูกหากเจริญงอกงามสมบูรณ์ เจ้าของก็จะอยู่เย็นเป็นสุข อีกสถานหนึ่งยังเป็นเมตตามหานิยมอีกด้วย คือว่านเนี้ย ไม่เป็นที่นิยมในในฐานะของความเป็นว่าน แทบไม่มีใครเรียกชื่อ แต่เราก็ อยากบันทึกข้อมูลเอาไว้เฉยๆว่าจริงๆน่ะ เขาคือเศรษฐีนิตยา แล้วก็เป็นหนึ่งใน ว่านมงคลที่ถูกระบุเอาไว้ในกลุ่มของว่านเศรษฐีนะคะ ต้นหนึ่งเลย ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังเฉยๆเนาะ ให้ ได้ทราบกัน ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะทราบอยู่แล้วแหละว่าว่าต้นกวนอิมคือว่านเศรษฐีนิตยา เป็นกลุ่มว่านประเภทเศรษฐี แต่หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะคะ ถือว่าเป็นข้อมูล ที่มีการบันทึกเอาไว้แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วกันเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะ สวัสดีค่ะ